มีเพื่อน คนหนึ่งทำธุรกิจ ของตัวเอง นะ คือปลาเผาก็จะทุบหัวปลา ทำปลาแช่แข็งไว้ทุกวัน นะ ต่อวันมาแล้วปีหนึ่ง นะ เขาแน่นหายใจไม่ออกเจ็บปวดท้อง เดี๋ยว อะไรเดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบไปหาหมอ ตรวจไม่พบสาเหตุจนไปหาคนทรงเขาบอกว่า ไม่เคยทำบุญให้เขาบ้างเขามาทวงแล้ว มีด้วยหรือนะเพราะธุรกิจเป็นอาชีพหากินของเขา อาชีพแบบนี้ผู้เจ้าบอกควรจะหลีกไม่ควรทำ มิจฉาอาชีวะอาชีพไม่ควรทำ5อย่าง ค้าน้ำเมาค้ายาพิษค้าเครื่องประหารค้าสัตว์มาเป็นอาหารค้ามนุษย์นะอย่าไปทำผู้เจ้าบอก มันเบียดเบียนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเลิกก็เลิกได้ แต่ถ้าเรายังเลิกไม่ได้ก็ให้ฝึกนั่งสมาธิให้รักษาศีลข้ออื่น ในศีล5ข้อเราไม่ได้ข้อที่1ก็ให้เรารักษาการไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา ทำความดีในส่วนที่ทำได้ผู้เจ้าเรียกว่าจับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย อย่าปล่อย ด้วยการที่ว่าเราทำข้อหนึ่งไม่ได้ก็ล้มมันทั้ง4ข้อเลยไม่ใช่ นะ เพราะนั้นเราต้องทำในสิ่งที่เป็นกุศลไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งทำไว้ตรงไหนไม่ได้วางไว้ก่อน แล้วเราทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอาขอให้มีอาชีพใหม่นะ ขอให้พ้นจากอาชีพที่ไม่ดีเพราะมันเป็นการก่อเวรนะ การฆ่า เสพมากทำมากเจริญมากเป็นไปเพื่อนรกเนรฉานเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของผู้ทำปาณาติบาตผู้เจ้าบอกเป็นไปเพื่ออายุสั้น นะ นั้นอายุเราจะสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆ